วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สสน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงภาพรวมการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านทำหน้าที่ได้ดีอย่างยิ่งในการนำข้อเท็จจริงหรือปัญหาที่เกิดขึ้นมาบอกที่ประชุมสภา เพื่อส่งไปยังคณะรัฐมนตรี ส่วนนายกรัฐมนตรีจะตอบอย่างไร จะออกมาแสดงเหตุผลอย่างไรว่าสิ่งที่พูดไม่ใช่ปัญหาและไม่ใช่ข้อเท็จจริง นายกก็ต้องชี้แจงในสภาเอง เมื่อถามว่าการอ้างว่ามีบางเรื่องสามารถนำไปใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ จะนำเรื่องดังกล่าวไปยื่นต่อองค์กรอิสระในการดำเนินการตรวจสอบหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าในประเด็นที่เราหยิบยกมาพูดที่มีหลักฐานชัดจะสามารถนำไปดำเนินการต่อเนื่องได้ ซึ่งเป็นแนวทางที่เราได้ปรึกษาหารือกันไว้อยู่แล้ว ส่วนจะดำเนินการเมื่อไหร่นั้น จะต้องดูช่วงเวลาที่เหมาะสม นอกจากนี้เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระบุว่าการอภิปรายทั่วไปของฝ่ายค้านครั้งนี้เป็นเรื่องเดิมๆซ้ำซากและเป็นการพูดเพื่อหาเสียงในสภา ฝ่ายค้านจะแก้มืออย่างไร นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าไม่ต้องแก้มือ ตนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านได้อภิปรายนำไปแล้วว่าข้อเท็จจริงคือสิ่งที่ปรากฏขึ้น ถ้ามันไม่ปรากฏขึ้นก็ไม่เรียกว่าข้อเท็จจริง ประเด็นมันไม่เกี่ยวว่าเป็นเรื่องเก่าเรื่องใหม่ แต่มันเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการประเทศ ซึ่งการเปิดเผยข้อมูลย่อมส่งผลต่อการตัดสินใจของประชาชนก่อนการเลือกตั้งว่าประชาชนจะเลือกหรือไม่เลือก ฝ่ายค้านไม่จำเป็นต้องหาเสียงในสภา